สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาเรากินข้าวเที่ยงกันนะคะ วันนี้มีมีจ่อมปลาร้าค่ะ จ่อมกุ้งค่ะ แล้วก็มี ผสมด้วย ปลาค่ะ ลูกปลาตัวเล็กๆอะค่ะ เขาเรียกจ่อมอะไรคะ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ อร่อยค่ะ มี มี ผักสดด้วยค่ะ ผักรวมค่ะ แล้วมีผลไม้ด้วยค่ะ อุ้ยอร่อยค่ะ มากินกับน้องไก่กันนะคะ น้องไก่เขาชอบค่ะ น้องไก่เขาบอกว่าเขาชอบกินจ่อมปลาร้าค่ะ มี ผักสดก็คือแตงกวาค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ มะเขือพวงค่ะ ล้างแล้วนะคะ ทุกอย่างทุกชนิดล้างแล้วนะคะ แล้วก็มี ถั่วพูด้วยค่ะ ทุกอย่างสดค่ะ ล้างสะอาดแล้วนะคะ อืม ปลาจ่อมนะคะ ปลาจ่อมร้อนนะคะ เอาไปทำร้อนแล้วนะคะ สุกนะคะ ปลาจ่อมสุกนะคะ เราไม่กินดิบนะคะ อืม ถ้าใครกินดิบก็ได้ แต่ต้องไปแยกเอาเนาะ แต่ตอนนี้เราทำร้อนให้สุกแล้วนะคะ ไหลล่าไหลล่า ยะไข่สิกฝานะ อืมชาน่ะ ไก่อาไก่อ่ะอาไก่กุ๊กกุ๊กมา เชงเหลียสิกฝาน่ะ เหยาซารสหยีลา ห้าใจลา เหยาสร้างโชยลา โอ้โหเมียยะไฉเสกลา หยิดลาลาอาปาฟานา เพื่อนๆ กุ๊กกุ๊กไก่มาชวนกินข้าวนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบ จ่อมปลาร้านะคะ จ่อมปลาร้าสุกนะคะ ขอโทษทีค่ะ น้องไก่เขาบอกว่า กินของดิบๆท้องเสียทุกครั้งเลยค่ะ ก็เลยขอเป็นสุกนะ อืม น้อง กุ๊กไก่เป็นตัวแทนของเป้าฮ่องกงนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบอกชอบใจเนาะ ถ้าช่วย ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เป้าฮ่องกงด้วยนะคะ น้องไก่หิวแล้วค่ะ น้องไก่บอกว่า เพื่อนๆเรามากินกันดีกว่าไหม เนาะดูหน้าน้องไก่สิ น้องไก่บอกหิวค่ะ อุ้ยหิวจะตนตาโตเลยค่ะ อ้าปากงับพะงับพะงับ อยากกินซะแล้วสิคะ อยากกินหรือยังคะน้องไก่ อ๋อ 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 อยากกินค่ะ งั้นให้น้องไก่และก็เพื่อนๆเชิญกินให้สุขสำสำราญเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจริญเจริญนะคะ ขอให้ทุกคนเจริญอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ